สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานหน้าต่างเหล็กดัดบานเลื่อนสลับค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นชั้นหนึ่งของบ้านลูกค้า อยู่หมู่บ้านสุภมงคลวิว ถนนหทัยราษฎร์นี่เองค่ะ ลูกค้าต้องการให้งานหน้าต่างของเขานะคะ เป็นงานเหล็กดัดพร้อมมุ้งลวด สามารถเลื่อนสลับได้แบบนี้เลยค่ะลูกค้า เลื่อนสลับได้แบบนี้ ซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายนะคะ เผื่อว่าลูกค้าเลื่อนประตูกระจก ช่องใดช่องหนึ่ง ลมจะได้เข้าช่องนั้นนะคะ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีมุ้งลวดฝังถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ จะมีอุปกรณ์ล็อกให้ซ้ายขวาเหมือนในรูปเลยนะคะ จะมีมือจับให้ จะมีหูช้างให้ และจะมีกุญแจแบบบิดล็อกได้นะคะ ลูกค้าสามารถบิดล็อกได้เลยนะคะ ล็อกไปแบบนี้แน่นๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัดนะคะ ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานหน้าต่างเหล็กดัดบานเลื่อนสลับไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ